เมื่อกลุ่มนักสำรวจดันไปเจอเข้ากับสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลมานานถึง 5,000 ปี ภายในสุสานฟาโรห์และนั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่อาจนำไปสู่วันสิ้นโลก Prisoner of the Sun ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง โปรดีๆ แบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line ในการสมัคร ใครที่มี ID อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาทไปเลยทุกๆ สิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เมื่อนานมาแล้ว ในช่วงเวลาที่มนุษยชาติยังไร้ซึ่งการพัฒนา โอซิริส ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตาย ได้มอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้แก่มนุษยชาติ ผืนดิน ที่อยู่อาศัย สถาปัตยกรรม และความรู้ทั้งหมดล้วนเป็นของขวัญที่มนุษย์ได้รับมาจากเทพโอซิริส แต่นั่นกลับต้องแลกมาด้วยการที่มนุษย์และโลกทั้งใบต้องตกเป็นทาสของเทพแห่งความตายผู้นี้เมื่อถึงเวลาที่กำหนด แต่ฟาโรห์กลับร่วมมือกับเทพองค์อื่นๆเพื่อที่จะหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้น เทพโอซิริสจะมาที่โลก เมื่อดวงดาวทุกดวงเคลื่อนตัวมาเรียงกัน มันจะเกิดขึ้นในทุกๆ 5,000 ปี และเมื่อเวลาได้มาถึง ฟาโรห์และเหล่าเทพก็ได้จัดการกับโอซิริส จิตวิญญาณแห่งเทพผู้ชั่วร้ายได้ถูกนำไปคุมขังไว้ในชั้นใต้ดิน ที่เป็นดังเขาวงกตที่ซ่อนอยู่ในพีระมิด มนุษย์บางส่วนที่บูชาเทพโอซิริสยังคงพยายามตามหา และพยายามที่จะปลดปล่อยเทพแห่งความตายผู้นี้อยู่เสมอ เพื่อแลกกับพลังอำนาจโดยไม่สนชะตากรรมของโลก ตำนานกล่าวว่าเทพโอซิริสจะถูกปลุกขึ้นอีกครั้งด้วยสายเลือดแห่งฟาโรห์ทายาทเพียงคนเดียวของฟาโรห์คือเจ้าหญิงอามานาปู เธอเสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดบุตร ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลง แต่มหาฟาโรห์กลับยังไม่วางใจ เขาได้นำร่างของบุตรสาวไปฝังไว้ในส่วนลึกของพีระมิด เขาได้สร้างกุญแจสวรรค์เพื่อปิดตายสุสาน ฟาโรห์ได้ฝังทหารนับพันของเขาในรูปแบบของมัมมี่เพื่อปกป้องสุสานจากผู้ที่แสวงหาในอำนาจ ตัดมาที่ปัจจุบัน ดักซึ่งเป็นนักโบราณคดี ได้เดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่งในอียิปต์ เขาถูกเพื่อนร่วมงานของเขาที่ชื่อว่าเฮเธอร์ และศาสตราจารย์เฮเดนบ่นที่เขายังมาช้าเหมือนยังเคย ศาสตราจารย์เฮเดนบอกกับผู้ช่วยของเขาว่า ชาวอียิปต์สร้างพีระมิดขึ้นมา ตามความรู้ที่พวกเขาได้รับมาจากสวรรค์ ในอีก 7 วัน ดวงดาวจะมาเรียงตัวกันที่พีระมิด ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีสายโทรเข้ามายังโทรศัพท์ของศาสตราจารย์ เขาออกไปรับสาย ตอนนั้นเองก็มีคนงานคนหนึ่งแอบย่องไปด้านหลังของรถ และขโมยไม้เท้าของศาสตราจารย์ออกไป นักวิชาการที่ชื่อว่าแมนเดลาได้มาคุยกับดักเกี่ยวกับโบราณวัตถุที่เขาเพิ่งจะขุดขึ้นมาได้ ทั้งสองเปรียบเสมือนลูกศิษย์กับอาจารย์ ดักพูดขึ้นมาว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากเคยเกิดขึ้นที่นี่ ที่ไหนสักแห่งนอกกรุงไคโร ชายคนหนึ่งขับรถเข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่มีสภาพทรุดโทรมเข้าไปพบกับคนงานที่ขโมยไม้เท้ามาจากศาสตราจารย์เฮเดน ชายคนนั้นเดินเข้ามาในสถานที่ลับแห่งหนึ่ง เราได้รู้ว่าเขามีชื่อว่าปีเตอร์ ปีเตอร์ได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ ดูเหมือนว่าปีเตอร์จะอยากได้ของบางอย่างจากชายคนนั้น แต่พ่อค้าผู้นี้กลับบอกกับปีเตอร์ว่ามันมีคนอื่นที่ยินยอมจ่ายให้เขาในราคาที่ดีกว่าแล้ว ปีเตอร์บอกว่าเขายินดีจะจ่ายให้ในจำนวนที่มากกว่าคนคนนั้นหลายเท่า หลังตกลงกันได้ ทั้งสองคนจึงเข้าไปในอีกห้องหนึ่งพ่อค้าเปิดตู้เก็บของและหยิบสิ่งของที่ปีเตอร์ต้องการออกมา มันคือกุญแจแห่งสวรรค์ เมื่อได้กุญแจมาแล้ว ปีเตอร์กลับแทงพ่อค้าด้วยมีดที่ซ่อนอยู่ในไม้เท้าของศาสตราจารย์เฮเดนก่อนที่จะจากไป ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เฮเดนได้มาถึงที่อยู่ของพ่อค้าเพื่อรับกุญแจแห่งสวรรค์ตามที่ตกลงซื้อขายกันเอาไว้ เขาถึงกับตกใจเมื่อได้พบกับร่างของพ่อค้าที่นอนตัวเย็นไปแล้ว ปีเตอร์โทรเข้ามาหาศาสตราจารย์เฮเดน เขาเล่าถึงสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ปีเตอร์ขู่ว่าถ้าหากศาสตราจารย์ไม่ทำตามที่ต้องการ เขาก็จะส่งไม้เท้าซึ่งเป็นอาวุธในคดีฆาตกรรมนี้ให้กับตำรวจ ศาสตราจารย์เฮเดนมาพบกับหมอดูที่ชื่อว่าแคลร์ เขาอยากรู้ถึงอนาคต เธอบอกว่าเขาจะทำในสิ่งที่เขาพยายามมาหลายปีได้สำเร็จ แต่เธอกลับเลือกที่จะปกปิดเรื่องที่เขาจะต้องพบกับจุดจบที่น่าเศร้าในเวลาอันใกล้ไว้เป็นความลับ ศาสตราจารย์เฮเดนได้มาพบกับปีเตอร์ในเวลาต่อมา ปีเตอร์บอกกับศาสตราจารย์ว่าเขาต้องการที่จะเข้าไปในสุสานนั้นด้วย 50% ของสมบัติจะต้องเป็นของเขา ศาสตราจารย์เฮเดนที่ไม่มีทางเลือกจึงจำใจต้องยอม เขาบอกกับปีเตอร์ว่าให้นำกุญแจมาที่ออฟฟิศของเขาในวันพรุ่งนี้ กลับมาที่สุสาน ดักพาอาจารย์กลับไปที่ห้องของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะป่วยหนัก หลังพยายามค้นคว้ามานานโดยที่ไม่ได้พักผ่อน แมนเดลาบอกว่าดักต้องเข้าไปในพีระมิดแทนเขา ดักปฏิเสธ เขาคงไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แต่แมนเดลากลับยืนกรานและขอร้องให้เขาเข้าไป และจึงทำให้ดักต้องตอบตกลงไปอย่างไม่เต็มใจ วันรุ่งขึ้นศาสตราจารย์เฮเดนส่งคนไปรับซาร่าซึ่งเป็นลูกสาวของเขาที่สนามบิน ดักได้พบกับเธอที่ล็อบบี้ในโรงแรม เขาบอกซาร่าเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของแมนเดลาหลังรู้ว่าแมนเดลาสั่งให้ดักมาแทน ซาร่าก็ถึงกับโกรธ เธอบอกกับเขาว่าแมนเดลาเป็นคนเดียวที่สามารถทำงานนี้ได้ ซาร่าไล่ให้ดักออกไปให้พ้นหน้าเธอ ไม่กี่นาทีต่อมา ซาร่าก็เข้าไปคุยกับพ่อของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ศาสตราจารย์เฮเดนกลับตกลงที่จะให้ดักมาแทน ดักเคยทำงานกับแมนเดลาอย่างใกล้ชิด เขาเป็นคนที่เหมาะสม ซาร่าโทรไปหาดัก เธอจำใจต้องขอโทษที่ตัวเองหยาบคายใส่เขาก่อนหน้านี้ เมื่อดักมาถึง เฮเดนก็แนะนำให้เขารู้จักกับนักประวัติศาสตร์คนอื่นๆ ที่จะมาร่วมในการสำรวจในครั้งนี้ ทั้งหมดได้เดินทางเข้าไปที่พีระมิดที่เพิ่งถูกค้นพบ พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์ที่นี่ เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าไปในสุสานในตอนรุ่งสาง ในคืนนั้น ขณะที่ดักกำลังนั่งดื่มชา ซาร่าก็ได้เข้ามาคุยกับเขา เธอเล่าให้เขาฟังว่าแม่ของเธอเสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อน ในตอนที่เธอออกจากบ้านไปเพื่อสำรวจพีระมิด แม่ของเธอถูกปล้นและทำร้ายจนเสียชีวิต นี่คือสิ่งที่ตำรวจบอกกับเธอ แต่ซาร่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ดักที่ได้ยินอย่างนั้นก็กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียที่เธอต้องเผชิญ เช้าวันรุ่งขึ้น คนงานถูกสั่งให้พังกำแพง เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าไปในพีระมิด เมื่อเข้าไปด้านใน พวกเขาก็ต้องตกใจ เมื่อได้พบกับฝูงแตนจำนวนมากที่ดักรออยู่ บางคนถูกต่อยถึงขั้นเสียชีวิต หลังถูกเหล็กจากแตนนับหลายร้อยตัวลุมต่อย พวกเขาตัดสินใจที่จะใช้เส้นทางอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงจากฝูงแตน ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงห้องถัดไป มันมีรูปปั้นขนาดเล็กถูกวางเอาไว้บนก้อนหินขนาดใหญ่ คนในทีมคนหนึ่งเข้าไปหยิบมันมาดู จู่ๆประตูก็พังมาทับร่างของคนงานทำให้หนทางเดียวที่พวกเขาจะออกไปจากที่นี่ได้ก็ถูกปิดลง พวกเขาเดินลึกเข้าไปในพีระมิดมากขึ้นเรื่อยๆ ดักมองเห็นบันไดที่ซ่อนอยู่จึงบอกกับทุกคน พวกเขาเชื่อว่าบันไดนี้จะนำทางไปสู่ด้านในของสุสาน หลังจากที่ขึ้นบันไดไปแล้ว พวกเขาก็ได้พบกับห้องฝังศพของเจ้าหญิงที่หายสาบสูญไปเมื่อนานมาแล้ว คนในทีมแยกกันไปตรวจสอบสิ่งที่พบอยู่ภายใน จู่ๆ พวกเขาก็พบเข้ากับประตูที่ซ่อนอยู่ และเมื่อประตูเปิดออก พวกเขาก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้พบกับเขาวงกตอะไรที่สิ้นสุด มันบังคับให้พวกเขาต้องเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ศาสตราจารย์เฮเดนได้สั่งให้ปีเตอร์อยู่ด้านหลังพวกเขา ปีเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้น ก็เสียสติและวิ่งไปด้วยความกลัว มันทำให้ประตูอีกบานปิดลง พวกเขาถูกแยกออกจากกันเป็นสองกลุ่ม ดัก ซาร่า และคนในทีมบางส่วนตัดสินใจที่จะเดินต่อไป มันเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้และควรทำ โชคร้ายที่คนหนึ่งในกลุ่มเดินไปตกหลุมลึกจนเสียชีวิต พวกเขาถึงกับช็อกและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ซาร่า ดัก และแคลร์ที่มากับศาสตราจารย์เฮเดนค่อยๆ ลงไปในหลุมอย่างระมัดระวัง ทั้งสองกลุ่มค่อยๆ เดินต่อกันมาเรื่อยๆ จนกลับมารวมกันได้อีกครั้ง พวกเขามุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่จะพาไปสู่ใจกลางของพีระมิด มันคือสถานที่ที่เป็นหัวใจหลักของทุกอย่าง เมื่อเดินไปได้สักพัก พวกเขาต้องหยุดทันทีเมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันคือร่างทหารมัมมี่ที่ยืนเรียงกันนับพัน โดยมีสายตาที่จับจ้องไปยังหลุมศพของเจ้าหญิง จู่ๆ โลเซนเต้ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางของศาสตราจารย์เฮเดนก็พูดขึ้นมาว่ามัมมี่พวกนี้ดูแปลกประหลาดเกินกว่าที่จะเป็นมนุษย์ จู่ๆ มัมมี่ตนหนึ่งก็กลับมามีชีวิตขึ้นมา และเข้าบีบคอซาร่า พวกเขารีบยิงใส่มัมมี่จนซาร่าหลุดออกมาได้ มัมมี่ตนนั้นไม่ยอมตาย และเริ่มที่จะไล่ตามพวกเขา คนในกลุ่มพยายามที่จะหนี พวกเขาคนหนึ่งถูกมัมมี่จัดการ ทุกคนถึงกับช็อกกับสิ่งที่เห็น พวกเขารีบวิ่งหนีต่อไป จนถึงประตูหนึ่งที่พาพวกเขาไปยังอีกฟากหนึ่ง ในที่สุดศาสตราจารย์เฮเดนก็ได้เผยความลับออกมาทั้งหมด เขาออกคำสั่งให้ลูกสาวของเขาอย่างซาร่าเข้าไปเปิดประตูที่อยู่ตรงหน้าของเขา โดยกุญแจแห่งสวรรค์ ไม่เพียงแต่ลูกสาวของศาสตราจารย์จะเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจนี้ตั้งแต่แรก แต่เธอยังเป็นถึงผู้สืบเชื้อสายโดยตรง ของบุตรสาวแห่งฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเปิดประตูเข้าไป พวกเขาก็ช็อกไปเลย เมื่อพบกับเมืองโบราณที่ซ่อนอยู่ภายใต้พีระมิด ศาสตราจารย์เฮเดนสั่งให้ลูกน้องของเขาจับซาร่าไปไว้ที่บัลลังก์ เฮเดนจึงเปิดเผยแผนการชั่วร้ายของเขา เขาตั้งใจที่จะให้ลูกสาวของตัวเอง เป็นพลังชีวิตเพื่อใช้ในการคืนชีพให้แก่เทพโอซิริส ปรากฏว่าแม่ของซาร่าไม่ได้ตายเพราะกลุ่มโจร เธอถูกจัดการเพราะไม่ยอมทำตามคำสั่งบ้าๆของศาสตราจารย์เฮเดน ซาร่าเสียใจมากเมื่อได้รู้ถึงความจริงอันน่าเศร้าเกี่ยวกับแม่ของตัวเอง ช่วงเวลาที่สำคัญได้มาถึงแล้ว ศาสตราจารย์เฮเดนทำตามขั้นตอนเพื่อปลุกเทพโอซิริสให้ตื่นขึ้นจากการหลับใหล ดักใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอแอบมาช่วยปลดซาร่าออกจากพันธนาการ เธอใช้โอกาสนั้นหยิบปืนของดักออกมา จัดการกับพ่อผู้ชั่วร้ายของตัวเอง ศาสตราจารย์เฮเดนเสียชีวิตลง ในแบบเดียวกับที่หมอดูเห็น จู่ๆพีระมิดก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มันพังทลายลงมา พิธีกรรมคืนชีพเทพเจ้าแห่งความตาย ได้ถูกหยุดลงก่อนที่มันจะเสร็จสิ้น ดักพาซาร่าหนีออกมาได้ทันเวลา พวกเขากอดกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมายังพวกเขา แคลร์ ปีเตอร์ ดัก และซาร่ารอดตายออกมาได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก NF Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ